ห่วยเขาเอิ้นห้วย
วันนี้เป็นวันที่สองของการเที่ยวครับผม อันนี้ก็มาอยู่ ที่วัดสังวรารามครับผม
แล้วอันนี้สีสวยค่ะ
นี่ครับ ไป
ข้างในถ่ายรูปไม่ได้
อ๋อข้างในถ่ายรูปไม่ได้ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแบบ อะไร
อยากอยู่ในเฟรม
ใครให้อยู่อะ
หนูจะอยู่เลย
ขอปิดคลิปก่อนครับ อยากพาไปดูข้างในกันครับผม แต่ก่อนอื่นต้องถอดรองเท้าก่อน เพื่อเป็น เพื่อเป็นความระเบียบ ไม่ให้พื้นสกปรกเกินไป ไป
ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปได้ แล้วแต่ว่าคนเป็นจะเป็น
ต้องมีไกด์ ไกด์นำทางครับผม
กงล้อสมุทรปราการ
ก็จะคือเขา
เอาแล้ว
กงล้อปฏิจจสมุปบาทาปะสมุป สมุปบาท
เฮ้ย เสียงอะไร
แต่ละวันมีอะไรมากมายจากการที่
อันนี้ก็คือกงล้อครับ
กงล้ออารมณ์
กงล้อปฏิจจสมุปบาท
ห้วงน้ำคือกิเลสที่เรือมนุษย์ต้องหลงวนเวียนไม่รู้จบ มีสัญญา
ในพุทธศาสนามักกล่าวเปรียบว่าน้ำห้วงน้ำคือกิเลสที่ เรือมนุษย์ต้อง
เขาทำเหมือน
หลงวนเวียนไม่รู้จบ นี่ครับ มีหุ่นจำลองให้ดู เหมือนกับเหมือนกับการเปรียบเทียบ ในการใช้ชีวิตของมนุษย์ครับผม นึกนึกว่ามัน
ไปดูที
นึกว่ามันอยู่สูง เหยียบลงใต้
เรือขึ้นฝั่ง นี้นะขึ้นฝั่งได้อย่างไร
นึกว่ามันอยู่สูงเหยียบลงใต้เหยียบลงใต้ ไป ก็มาเที่ยววัด
เรือจม
เป็นวัดที่ สองของการ
ทรัพย์สมบัติที่เอาไปไม่ได้
หยุดทำงานครับ แล้วก็มาหาที่เที่ยววัด หาพักผ่อนคลายบ้างครับผม
เรือที่บรรทุกทรัพย์สินมากมายจนล่ม
ถือ เดี๋ยวพี่
ประดุจชีวิตที่อยากได้อยากมีอยากเป็นมากจนเกินไป เรือเช่นนี้จะล่องไปให้พ้นจากห้วงน้ำนี้และขึ้นฝั่งได้อย่างไรก็เอาของที่
เสียงคุณมันหลอนมากเลย
ถูกเผาเหรอเรือ
แต่เราจะมาได้แค่ช่วงด้านล่างเท่านั้นแต่ด้านบนเขาน่าจะปิดไว้
อันนี้เรือเหลือแต่กระดูกค่ะ
เรือลำที่ว่า ถูกวางไว้ศาลาการเปรียญ
มีแต่รูปภาพวาด
เหลือแต่โครง
เอเจนซี่
นี่คือซากซากเรือ
เรือลำที่หกสาม
ขอจบก่อนครับผม
มีหกเรือป่ะคะ
หมดขี ฮะ
มีเรือนี้อีก
ไหนเรือไหน
เนี่ยเรือลำที่หก
อ่านดิ
เรือลำที่หกคือทางสายกลางไง
อืม
ก็คือปล่อยวางนั่นเอง
ไหนไม่มีเรือ
ก็นี่ไงเขาบอกให้ปล่อยวางเรือมันก็จะหายไปเราจะลอยอยู่บนน้ำได้เองโดยที่เราไม่ต้องใช้เรือไง
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อืม
เหมือนเหมือนมีสาระเนาะ
เอา นี่
เฮ้ย
นี่มันอยู่ในสมอง
จ้ะจ้ะ ไม่คนมีสาระ เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อน ไปดูช่วงตอนต่อไปครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนอ่ะ
ถนนไม่ใช่ถนน อะไร
เขาชีจันทร์
เขาชีจันทร์
ดูมันเป็นรูป
เอ๊ เขาชีจันทร์เขา เขาชีชันได้ปะ
ไม่ได้
เขาชีชาติได้ไหม
สวย ไม่ได้
ทำไม
ก็ชื่อเขาเป็นอย่างนั้นคุณจะเปลี่ยนชื่อเขาทำไม สวยอ่ะ
สวยดิบรรยากาศ มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ
อืม
เต็มเต็มรอบๆเลยครับ ไปไปเดินดู ไปเดินดูรอบๆกันดีกว่าครับ
Sáng không mà nó đẹp máy của em chẳng biết.
ขออนุญาตหลบกล้องนะครับเดี๋ยวจะเห็นหน้าคนอื่น กลัวติด ติดติด ลิขสิทธิ์
คิดว่าอะไร
ดูดูดู
เฮ้ยอยากถ่ายรูปตรงเนี้ยแฟน
ฮะ
อยากถ่ายรูปตรงเนี้ย
เดี๋ยวพาไปดูวิวก่อน
คนกำลังเริ่ม
ถ้าข้างบนมันขึ้นได้ป่ะเนี่ย
ไม่ไม่รู้แต่มันมีธงปักอ่ะมันก็ต้องมีทางขึ้นแหละ
ฮะ
มันขึ้นไปยังไงล่ะมันมีธงปัก
ถ้ามันขึ้นได้คุณจะขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นอ่ะเหนื่อย
ทำไมไม่ขึ้น
เหนื่อยขึ้นไหม
เอามาทั้งทีก็ต้องขึ้นดิ
โอ้ไม่เอา
พระพุทธ มหาวชิระอุตตมอุตตโมภา
ค่า
ศาสดา
ค่าศาสนาเปล่า
อุตตโมอุตตโม
พอยังอ่ะ
ฮะ อุตตโมแปลว่าสูงสุดวชิระแปลว่าอะไร ชีระแปลว่าประเสริฐประเสริฐสูงสุด
ไปเร็ว
ดิ สถานที่ไปไหน
ไม่
ฮะ
ไม่เอาแล้ว
ไปไหน
ถ่ายรูปอ่ะ
ดูดูมีคนอยากถ่ายรูปครับ แต่ไม่ถ่ายให้ครับแต่จะขอถ่ายวิวก่อน ไปไปแถวนู้นปะนู่น มีแต่คนมาถ่ายรูปทั้งนั้นครับผม บรรยากาศสถานที่ ที่ว่าสวยโคตรสวยเลย ไม่รู้เขาแก่ได้ไงคุณ
กูไม่รู้ไม่รู้พอแล้ว
ฮะ ไม่พอถ่ายก่อนจะทำอะไร
พอ
<laughs> ไม่
พอป้าพอแล้ว
เขาบอกว่าหนีหาวนะ อันเนี้ย เดี๋ยว ดูดูครับทุกคนครับ ไม่ถ่ายรูปให้ก็งอน
โอ้ยพอแล้ว
อ่าโอเคโอเคครับขอปิดคลิปก่อนเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้นางก่อน
ไม่ถ่ายคลิปเยอะเกินเวลาเขาทำ YouTube เขาก็ไม่ได้ถ่ายเยอะขนาดนี้มา
เอ้าพี่จะถ่ายเก็บไว้เอ้าพี่ผิดเหรอ
พี่ไม่เอาแล้วเยอะเก
โอิเคโอเคไปแล้วไปแล้ว
นอ่ะ สวยมาก
ตอนนี้เรามามาอยู่ที่ไหนแล้วคุณ
เรือหลวงจากกีนะไม่ใช่
ที่จังหวัดอะไร
เออชลบุรีเหมือนเดิม
สัตหีบปะ
จังหวัดชลบุรีอำเภอสัตหีบ
จังหวัดชลบุรี สัตหีบดู อืม มันเหมือนคลื่นมัน คลื่นมันซัดอยู่ตลอดอะขนาดว่าเรือลำใหญ่แล้วเนี่ย ไปเราไปดูด้านบนกันดีกว่าครับ
ทำไมเรือถึงไม่มีลิฟต์บ้างอะ
ฮะ
ทำไมเรือถึงไม่มีลิฟต์
เอา มันเป็นเรือรบไง ดูระบบการทำงานของเขา แต่ว่าน้ำสวยนะครับบรรยากาศดี
จริงนะ
ลมเย็น ถ้าเล่นได้ก็จะเออ ไปไปดูไปดูด้านบนกันดีกว่าครับ เดินบันไดก็พยายามเดินให้ระมัดระวังนะ ไม่งั้น โทรศัพท์ตก เนอะ ตอนนี้ก็มาขึ้นมาถึงแล้วครับผม โน่น ฮะ
จะอยู่ถ่ายเมื่อไหร่
ไม่ถ่ายไม่หยุดครับผมจะถ่ายเรื่อยๆครับ นี่ครับนะน้าพามา นู่น ดูบรรยากาศ
อันนั้นคืออะไรคะ
เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันดีกว่าครับ บรรยากาศของคลื่นทะเลครับผมแต่เสียดายเอาเอารองเท้าผ้าใบมา ไม่เอาไม่ได้เอารองเท้าแตะมา อีกอย่างชุดก็ไม่ได้เอามาด้วย ถ้ามีเวลานะจะนั่งเล่นทั้งวันเลย แต่อันนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับผม เดี๋ยวดูดู ต้องมาคิดเกม <laughs> ทำอะไร หลังจากที่เรามาจากเรือรบจักรีนฤเบศรแล้วก็มาหาดนางรองต่อครับผม มาดูบรรยากาศแต่ไม่ได้เล่นหรอกครับ มาดูบรรยากาศเฉยไม่มีชุดเล่น
ลงไม่ได้ค่ะรองเท้าผ้าใบ
อากาศโคตรดีเลยอากาศคนเล่นเต็มหาดเลย อยากเล่นปะ อยากเล่นไหม <laughs> อยากเล่นก็ไปเล่นดิใครห้าม
ไปเล่นที่นู่นก็ได้
บ้านเราไปเดินเดินเดินเล่นปะ
ไม่เอารองเท้าผ้าใบ
บรรยากาศ
เอาเอาดีๆกูไม่กูจะกูจะมองคนกินหมึกช็อตเนี้ย มีคนหนึ่งใครคะ หนูค่ะหนูค่ะ
บรรยากาศโคตรดีเลยนะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาจาก ที่อยุธยาแล้วก็มาหาดจอมเทียนต่อนะครับ เพิ่งมาเดินมาถึงครับ ก็มา รอเล่นริมทะเล สูดบรรยากาศเย็นๆสักหน่อย เถอะ ลมเป็นไง
ลมแรงมากดูหัวหนูเซ่แรงไม่แรงให้มันรู้ไป
ไปไปเล่นปะ
ไม่เล่นดูน้ำโคตรแรงคุณลงไปคลื่นซัดตาย
โอ้ยโอ้ มา ระวังเขา ระวัง
ไม่เพี้ยนหรอ
ฮะ
สีมันไม่เพี้ยนหรอ
มันก็เพี้ยนนิดนึงแต่ว่าระดับระดับกล้องเนาะมันก็จะไม่เพี้ยนนิดนึงครับ แต่หน้าดูหน้าคนนี้เออ
ทำไมอ่ะ มันสีซีดเหรอ
ไม่มันสวย
เออ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น เออสวยจริงสวยจริง ก็หันหน้ามาดิ
ก็ผมมันซีด
ถ้าสมมติกล้องกล้องมาตกล่ะ ดู
ลมค่ะ
ดู มาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขอไปเดินเล่นก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาถ่ายต่อ